สวัสดีค่ะ หมอโอ ชีวิตดีๆเพราะฟันสวยค่ะ มีหลายคนส่งข้อความมาถามหมอว่าควรเลือกสียางยังไงให้ดูฟันขาว วันนี้หมอเอาคำแนะนำการเลือกสียางให้ดูฟันขาวมาให้ดูกัน ดูแล้วเอาไปพิจารณาและปรับใช้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ไม่ควรใช้สียางจัดฟันเป็นสีขาวนะคะ เพราะสีขาวจะทำให้ฟันของเราดูเหลืองค่ะ ข้อที่ 2 ไม่ควรเลือกสียางจัดฟันเป็นสีดำนะคะ เพราะสีดำจะทำให้ฟันของเราดูไม่สะอาดค่ะ
Oh baby.
ข้อที่ 3 ไม่ควรใช้สียางจัดฟันเป็นสีใสนะคะ เพราะถ้าเราใช้สีใส เวลาทานข้าวมีเศษอาหารไปติด จะเห็นเศษอาหารได้ง่ายค่ะ และเมื่อเวลาผ่านไป สีใสจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ซึ่งจะทำให้ฟันของเราดูเหลืองด้วยค่ะ ข้อที่ 4 ยางจัดฟันที่ใส่แล้วดูฟันขาว ได้แก่สีน้ำเงิน ม่วง แดง เทา ชมพู เป็นต้นค่ะ
Ooh, that.
ข้อที่ 5 การเลือกสียางสีเข้ม เมื่อเวลาผ่านไป สียางก็ยังดูสดใสได้ตลอดทั้งเดือนนะคะ และอย่าลืมว่าที่สำคัญพอๆกับฟันขาว คือฟันที่สะอาดแข็งแรงนะคะ ทุกครั้งหลังทานอาหารควรแปรงฟันและใช้แปรงซอกฟันทำความสะอาดบริเวณซอกฟัน ที่แปรงสีฟันเข้าไปทำความสะอาดไม่ถึงค่ะ เพียงแค่นี้เราก็มีฟันขาวสะอาดแข็งแรง ยิ้มได้อย่างมั่นใจแล้วนะคะ สำหรับคนที่ดูวิดีโอจบแล้วมีคำถามเพิ่มเติม ฝากคำถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ส่วนใครที่อยากรับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับฟันสวย กดสมัครสมาชิกที่มุมด้านล่างขวาเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ หมอโอชีวิตดีๆเพราะฟันสวยค่ะ อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะ
Hey, come up and see me.